ตอนนี้คือเรามาทำให้แล้ว อี พี สี่ ตอนที่สองจะได้ไป อี พี ห้าสักทีนะ อี พี สี่ ตอนที่สองก็คือหลังบ้าน โกเลยคือสะอึกอยู่ก็คลิปนี้จะมี สะอึกหน่อยนะบ๊ายบายไปเอ้ยไม่ใช่บ๊ายบายไป รีวิวกัน จากตรงนี้สนามก็เดินมาตรงนี้ ก็จะเป็นราวเล็ก กระมัง กระมังขวดน้ำขวดกระป๋องเป๊ปซี่ กระมังขวดน้ำขวดกระป๋อง หนังสือ เออไม้แขวนเสื้อที่โคตรเยอะแล้วก็ตู้กล่องกระดาษ ไม้ถูพื้นไม้กวาด อะไรประมาณนี้ เป็นพวกน้ำยาน้ำยง สายยางรดน้ำต้นไม้ไปแถวๆนี้ ที่ดูดซ่วม ถังขยะเก่า และถังและฝาปิดถังขยะ ถังขยะ เอ่อ ที่ใส่กับไม้ถูพื้นที่ใส่กับไม้ถูพื้นตรงนี้ก็จะเป็นถังกับผ้านะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขวดน้ำเยอะมาก นี่คือตะกร้า แล้วตรงนี้คือรองเท้า นี่คือแป๊บ นี่คือเครื่องซักผ้า นี่คือผงซักฟอกกับที่ขูดมะพร้าว กระมัง เก้าอี้ ที่ขัด แล้วก็ถังป๊อปคอร์นดูหนัง ตรงนี้ก็จะเป็น เออ เป็นตู้เก็บของเก่ามากมาย เออ นี่ก็เป็น เป็นแบบ เตาไฟถ่าน อันนี้เป็นถ่าน อันนี้ก็เป็นถ่าน อันนี้ก็เป็นกล่องนะจ๊ะ อันนี้เป็นกล่อง อันนี้เป็นถุง ถังขยะ อันนี้เป็นมะพร้าวที่ขูดไปแล้ว อันนี้เป็น อะไรมันเรียกอะไรวะ อันนี้เป็นตู้แช่เราเรียกมันเป็นกล่องโฟมเปล่าๆอันนี้ อันนี้เป็นแบบเสื้อผ้าเก่า อันนี้ก็เป็น ตู้ กับถัง อันนี้ก็จะเป็น ถังน้ำแบบโคตรใหญ่ New Adult Grade Thousand Life ข้างหลังถังน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันเป็นถังมีกล่องโฟม มี เอ่อ ดวงหลอดไฟมากมายที่ทิ้งแล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วย ที่ปั๊มน้ำนะจ๊ะ ที่ปั๊มน้ำ ก็คือหลังบ้านตอนที่สี่เอ้ยไม่ใช่ อี พี สี่ ตอนสอง ก็มีประมาณนี้นะทุกคน อี พี ต่อไป จะรีวิวห้องครัว ทีละห้องไปนะ ข้างบนรีวิวหมดแล้ว เอ้ย ข้างบนยังเหลืออีกหนึ่งห้องก็ห้องครัวเสร็จก็ไปด้านบนก็แล้วกันนะ ต่อไป อี พี ห้า คือห้องครัวนะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดใจ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี ห้า